สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมทองสี่บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรล่างนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเดอร์สาวตัวสวยๆน้องก้อยรับสายนะครับผมบอลหนักมันป้ายไม้เก่าไม้ใหม่สวยๆแจ่มๆจึ้งๆครับพี่ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่เนาะเดี๋ยวต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถางแปดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับผมเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่ศิราหุ้มทองไม้สวยพันหน้านี้เลยครับพี่ต้นนี้ฟอร์มสวยๆแจ่มๆครับพี่มีความติดแดง อ่าคลิปเหลืองหน่อยๆนะพี่เนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยๆศิราหุ้มทองสองร้อยบาทจ้า ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ฟูล้นนี่ครับพี่สวยด้านข้างสวดทรงองค์เอวเบยอลังการงานสร้างอ่าสองร้อยบาทครับพี่ศิราหุ้มทองนางรากสดสวยๆหน้าเขียวตัดแดงครับพี่แดงตัดเขียวนี่เลยแจ่มแจ่มมีสองต้นคู่ในกระถางนะครับพี่อ่านางรากสดเนาะสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยบาทครับผมและรักเอ่ยรักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันครับผมด่างสวยๆเลยจ้าหนึ่งร้อยบาทจ้ารักเอ้ยครับพี่นี่เลยมองไม่เห็นกระถางแล้วฟูล้น ห้าจุดห้า ต้นนี้ ดาราดาราครับพี่ดารานภรสแห่ดารานพรัตน์แห่ถูกแล้วครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ป้ายสวยๆเมืองเกาะเกร็ดครับพี่ด่างโบะด่างบะนี่เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งเมืองเกาะเกร็ดหนึ่งร้อยบาทครับพี่โอ้หลอดใหม่ หลอดไม้ด่างสวยออกมาเลยครับพี่หลอดไม้ด่างแจ่มเลยหนึ่งร้อยบาทจากเมืองเกาะเกร็ดและด้านใน อ่ามะนีร้อมเพชรครับพี่เป็นหน้าหน้าแผงหน้าแผงเดี๋ยวนะผมหมุนให้ดูก่อนครับพี่เนาะมะนีมะนีอ่าต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้นี่เลยมณีร้อมเพชรเป็นหน้าแผงนะพี่เนาะนี่เลยหน้าแผงด่างชมพูสวยๆจ้ะพี่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทมะนีร้อมเพชรครับพี่หน้าด่างแผงสวยร้อยเดียวครับพี่ และต้นนี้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 เพชรเจ็ดสีครับพี่สวยๆดีเลยด่างแจ่มใบใหม่ล่าสุดใบตรงกลางใบนี้ครับพี่เพชรเจ็ดสีหนึ่งร้อยบาทครับผมด่างสวยสวยจ้ะร้อยเดียวครับผมและด้านนี้ ลิ้นมังกรไฟครับพี่อ่ะลิ้นมังกรไฟครับพี่นี่เลยแดงตัดเขียวสวยๆหลอดใหม่กลางมาแล้วเนออา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเออหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับพี่สวยสวยจะร้อยห้าสิบและต้นนี้ มหาไซครับพี่หรือมหาชัยนี่เลยแดงตัดเขียวสวยๆมหาชัยป้ายสวยแจ่มจริงครับพี่ หนึ่งร้อยบาทจ้ามหาชัยครับพี่ร้อยเดียวสวยๆร้อยเดียวสวยๆและเทพบุตรเทพบุตรสุดหล่อของเราครับพี่เทพบุตรสุดหล่อนี่เลยใบกลมสวยครับพี่ม่วงตัดเขียวอ่อนนะพี่เนาะนี่เลยจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่เทพบุตรสุดหล่อครับพี่เทพบุตรเอออ่าน้องชื่อเทพบุตรนะพี่ส่วนสุดหล่อผมเติมให้แถมแถมอ่าผมพิมานครับผมนี่เลยครับพี่ผมพิมานไปสวยหลอดใหม่ใบใหม่ครับพี่ผมพิมานหนึ่งร้อยบาทจ้า ทางด้านนี้กันหน่อยครับพี่ชิดขวาชิดขวามาทางด้านนี้ ไม้ด่างหวานครับพี่ขาวอมชมพูต้นนี้ ชื่อว่าดาลิกาครับพี่นี่เลยด่างสวยหวานหวานครับพี่ด่างชมพู อมขาวด่างขาวอมชมพูครับพี่ตัดพื้นไม้เขียวเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ร้อยห้าสิบบาท ดาลิกาครับผมดาลิกาสวยสวยเลยและด้านในเดี๋ยวผมเอื้อมให้ดูครับพี่ อ่าตัวนี้ นี่ศิรา จักรพรรดิครับพี่สวยสวยนี่เลยใบแบบว่าป้อมป้อมมนมนนะพี่นะแดงตัดเขียวศิราจักรพรรดิครับพี่นี่อ่ะต้นนี้ไม่ใช่หน่อนะพี่หญ้าหญ้าหญ้าให้ดูหลอดใหม่ <laughs> ให้ดูหลอดใหม่ไม่ให้ดูอันนี้อันนี้อันนี้หญ้าพี่ไม่ใช่หน่อเออลูกคนละแม่รอใหม่รอใหม่ครับพี่สวยๆศิราจักรพรรดิครับพี่สามร้อยบาทจ้าใหญ่ร้น ห้าจุดห้า หน้าสวยจัดผมโดนใจใบนี้ซะเหลือเกินครับพี่มา ด้านในชิดในครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยกออกมาให้ดูนี่ยกออกยกขึ้นกล้องกันปึ๊บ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 อ่าน้ำหยดน้ำหยดต้นนี้ครับพี่ อุทยานครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่หน้าแผงหน้าแผงนี่เลยเขาจะมีความอ่าแดงตัดนะพี่นะอมแดงอมส้มนะพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงหน้าแดงแล้วกันปกติเขาจะเป็นอ่าเหลืองตัดเขียวอันนี้อันนี้มีแดงแผงติดมาด้วยครับพี่ห้าร้อยบาทจ้าสวยสวยอุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงหน้าแดงครับพี่นี่เลยจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั้นนะอ่ะ ทางนี้นารีหน้าหวานเลยครับพี่หน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานนาลีบูรพาครับพี่สวยหวานเย็บใหญ่มากผมเอามือโอบไปดูเลยนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะนาลีบูรพาครับพี่ร้อยเดียวสวยสวยครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบด้านนี้เศรษฐีเงินล้านต้นนี้จ้ะต้นนี้จ้ะนี่เลยเศรษฐีเงินล้านหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าสวยแจมแจมใบใหม่ ล่าสุดครับพี่เศรษฐีเงินล้านร้อยเดียวและต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยนี่เลยนี่เลย อ่ะไม้ของอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมนะพี่ชื่อว่าตะวันมาลาการครับพี่เป็นไม้ด่างเออไม้ด่างตัดเม็ดชมพูครับพี่ขอบใบชมพูตัดซ้ำอีกทีครับพี่สวยๆตะวันมาลาการสามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ด่างสวยด่างกระจายครับพี่ด่างทั่วทุกใบ เขาเรียกว่าด่างวากิวอ่ะตะวันมาลาการสามร้อยบาทครับพี่ตอนโตสวยเดี๋ยวเขาจะโตเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองนะพี่ตอนนี้คือเปิดด่างขาวเนาะตอนโตนี่คือเปิดด่างเหลืองสวยแจ่มว้าวตะวันมาลาการสามร้อยบาทจ้ะสวยสวยเลยทางนี้เก้าทับอ่ะต้นนี้ครับพี่สวยๆเก้าทับฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับหนึ่งร้อยบาทครับพี่เก้าทับสวยสวยร้อยเดียวจ้า ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เป็นลูกไม้ชมพูนะครับผมอันนี้คือเห็นกอแน่นๆแบบนี้คือปลูกรวมฟอร์มกอไว้นะครับพี่แน่นๆเลยจ้ะนี่ผมยกให้ดูนี่กระถางนึงมีประมาณสามต้นนะพี่แล้วก็อันนี้คือแบบมีหน่อมาด้วยนะเนี่ยสามถึงสี่ต้นเนาะในหนึ่งกระถางนี่เลยลูกไม้ชมพูครับพี่ฟอร์มใหญ่สวยพี่ดูด้านหลังนู้น background ครับพี่นี่เลยวางอยู่ด้วยกันสวยมากสวยมากจ้ะอากระถางละหนึ่งร้อยบาทครับพี่ได้ไปประมาณสักสามถึงสี่ต้นเลยเดี๋ยวผมจะคัดแบบเลือกให้ฟอร์มแบบสวยๆแจ่มๆให้เลยนะพี่ลูกไม้ชมพูครับพี่นี่เลยหนึ่งร้อยบาทครับพี่สวยๆหลายต้นในกระถางเลยครับ หนุมานตัวเก้าจ้าใหญ่ๆล้นๆ ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยสวยสวยครับพี่หนุมานตัวเก้า หนึ่งร้อยบาทครับพี่ไปกันที่ไม้ด่างต้นนี้เท้าทองอินด่างสวยด่างขาวเปิดหน้าด่างแดงมาแล้วครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเหมือนจะเปิดเหลืองฮาฟครึ่งเออขาวเหลืองแดงสวยๆครับพี่เท้าทองอินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยครบจบสามสีอ่าด่างขาวด่างแดงด่างเหลืองตัดพื้นใบเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่เท้าทองอินแจ่มแจ่มต้นนี้ครับพี่นี่เลยตรงปกของแท้และสีเลิกงามหน้าเหลืองสวยครับพี่นี่เลยฟอร์มแจ่มเดี๋ยวเม็ดสีกัดตอนโตครับพี่งามๆเลยครับพี่สีเลิกงามนี่เลยหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวสีเลิกงามครับพี่ใบใหญ่เบ้อเร่อแล้วครับพี่นี่ผมเทียบฝ่ามือให้ดูครับพี่ฟอร์มสวยอันนี้ผมไม่ได้ค้ำไม้เลยเนี่ยพี่ทรงตั้งชูสวยฟอร์มประกวดด้านนี้จ้ะย้อนกลับมานิดนึงอะสตอสตอครับพี่สตอเบอรี่เดี๋ยวผมเด็ดใบร่างก่อนอ่ะสตอเบอรี่ซันเดย์ครับพี่นี่เลยเป็นไม้ป้ายนะครับพี่เป็นไม้ป้ายนะป้ายสวยๆเลยครับพี่นี่เลยหน้าแบบว่าป้ายชมพูตัดเม็ดแดงพื้นเขียวครับพี่สตรอเบอรี่ซันเดย์อันนี้คือใหญ่เอาไปเอาไปยกลงกระถางแปดได้แล้วครับพี่ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า เลยสามร้อยบาทจ้าไม้สวยจำนวนน้อยสตรอเบอรี่ซันเดย์จ้านี่เลยนี่เลยอ่ะวางก่อนครับพี่ด้านนี้ทองตะนาวสีสวยๆครับพี่ หน้าอมแบบว่าเหลืองเหลืองครับพี่เนาะส้มส้มอ่าเหลืองเหลืองส้มส้มทอง ตะนาวสี ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ต้นนี้สี่ร้อยบาทจ้ะสวยๆเลยครับพี่นี่จ้ะ ห้าจุดห้า ฟูสวยหลอดใหม่มาแล้ว ป๊าดเขียวบนครับพี่เหลืองล่างหลอดใหม่หลอดใหม่เขียวบนเหลืองล่างทองตะนาวสีครับพี่สี่ร้อยบาทสวยจัดปาราดบอก เรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังงั้นนะต้นนี้ครับพี่นี่เลยไม้สวยๆไม้สวยแต่ทำยากทำให้ด่างยากเหลือเกินครับพี่นี่เลยกว่าจะหาจะแจ่มได้แบบนี้นะเรนูนครบัตติโทหลอดใหม่ครับพี่เขียวบนเออขาวล่างนะพี่นี่คือหลอดใหม่ก็ด่างนะครับพี่เนาะสองร้อยบาทครับพี่เรนูนครเขียวเป็นดงครับพี่กว่าจะได้ด่างๆสวยๆแบบนี้มาขึ้นคลิปแต่ละต้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมสองร้อยบาทต้นนี้แจ่มเลยครับพี่สวยแล้วไม่ต้องรอนะจัดไปและต้นนี้ราศี ราศีกรกฎครับพี่อันนี้ออกกลมๆสวยดีจังเลยครับพี่นี่เลยเป็นบอนกาบด่างนะพี่นี่เลยราศีกรกฎหนึ่งในสิบสองราศีสวยๆนี่เลยด่างยันแข้งด่างยันกาบสองร้อยบาทครับพี่สวยๆราศีกรกฎจ้าและด้านนี้น้องผักกาดเอ้าเป็นลูกไม้นะพี่เนาะเป็นลูกไม้นะน้องก้อยเรียกว่าน้องผักกาดน่าจะเป็นแบบเขียวๆเออเขาเขียวๆเหมือนผักกาดนะพี่เป็นลูกไม้ด่างใบกลมแบบว่าอ้วนกลมไม่มีสะโพกเลยทีเดียวเชียว เอาไปจิ้มพริกครับพี่เอาไปจิ้มพริกตัวนี้นี่มีน้องผักกาดแล้วลูกไม้ใบกลมครับพี่สวยๆห้าร้อยบาทครับพี่นี่เลยไม่ต้องถามหาสะโพกนะพี่โซ่ทรงองค์เอวไม่มีครับพี่กลมบล็อกเลย <laughs> อ้วนกลมลูกไม้ด่างกลมครับพี่น้องผักกาดห้าร้อยบาทสวยๆครับผม หน้าสวยๆใหญ่ๆล้นๆกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่นี่ยกขึ้นมาให้ดูออฟติมัสครับพี่นี่เลยหน้าออกแดงออกแดงเหลืองส้มครับพี่ตัดพื้นใบป้ายเขียวครับพี่ออฟติมัสสวยๆอ่ะนี่เลยครับพี่ออกไกลมากเลยล้น ห้าจุดห้า หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นที่หนึ่งครับพี่ออฟติมัสครับพี่นี่เลยสามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งเนาะสวยๆอ่ะออฟติมัสสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่สองใหญ่ล้น ห้าจุดห้า หน้าสวยเช่นกันจ้ะนี่เลยนี่เลยครับพี่ด้านข้างหลอดใหม่มาอีกแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะดังแจมโบะเลยสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ออฟติมัสและไม้เหลืองเทวาครับผมเทวาอภิรักษ์ครับพี่ใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า หน้าด่างเหลืองสุดแจ่มตอนโตมีดำตัดครับพี่เทวา อภิรักษ์สองร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งสวยสวยเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วเทวาอภิรักษ์สวยๆเอาต้นที่สองครับพี่นี่เลยสวยแจ่มว้าวฮาร์ปเคิงเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เทวาอภิรักษ์จ้าอีกท่านหนึ่งต้นไหมท่านหนึ่งต้น เออเห็นแงะไม่เห็นพอดีครับพี่อ่ะเทวาอภิรักษ์สองร้อยบาทครับพี่ต้นที่สามหนึ่งสองสามเลือกได้เลยจ้ะอันนี้ก็หลอดใหม่มาแล้วเส้นกันเส้นกันล้น ห้าจุดห้า ครับพี่เทวาอภิรักษ์หน้าสวยๆทางด้านนี้ สะโพกผายปลายใบเรียวเรียวครับพี่ไม้ด่างชมพูม่านเศรษฐีสวยสวยครับพี่ ห้าจุดห้า ล้นยกลงกระถางแปดนี่คือสวยฟูฟ่องเลยตอนนี้ต้องไปยกลงกระถางแปดแล้วแหละพี่นี่เลย ม่านเศรษฐีสองร้อยบาทจ้ะหน้าชมพูสวยหวานจี๊ดฟอร์มสวยเลยจ้าต้นนี้อุทยานครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อายกขึ้นมาครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้ใบดกๆแน่นๆนะพี่สวยๆยกออกมาครับพี่อุทยานหลวง ราชพฤกษ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้าสวยๆนี่เลยนี่เลยจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่งามๆและบอนกาบตับราศีต้นนี้ราศีเมษครับพี่ราศีเมษเขาจะออกด่างแบบว่าดำตัดแดงนะพี่นี่เลยฟอร์ใกล้ๆใบใหม่ล่าสุดครับพี่ราศีเมษสองร้อยบาทใหญ่ล้น ห้าจุดห้า เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ครับพี่นี่เลยราศีเมษครับพี่สองร้อยบาทใหญ่ๆสวยๆและต้นนี้ ไม้ใหม่ครับพี่กระถางแปดนิ้วชื่อว่าไก่ฟ้าหลวงเป็นไม้ อ่าด่างเป็นไม้ด่างนะพี่อันนี้คือพื้นใบนะพื้นใบเขาจะออกเขียวๆนี่พี่กัดเม็ดแดงเม็ดนี่คือตระกูลไก่ชัดเจนครับพี่นี่เลยจ้ะแล้วก็มีความด่างด่างแดงตัดทับอีกทีมีแล้วขาวแดงขาวตัดทับนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้ใบนี้ กระถางแปดนิ้วไก่ฟ้าหลวงครับพี่ไก่ฟ้าหลวงแปดร้อยบาทจ้านี่เลยกระถางแปดยกขึ้นมาครับพี่สวยสวยนี่เลยครับพี่ใหญ่ๆล้นๆผมว่าไม้ชนิดนี้นี่คือพร้อมจะมีหน่อแล้วพร้อมจะมีหน่อแล้วใหญ่มากครับพี่หน้าสวยๆไก่ฟ้าหลวงครับพี่แปดร้อยบาทแบ่งต้นเดียวครับผมและด้านนี้ กิจปราบศัตรูพ่ายไม้ดำแดงไม้กระถาง ห้าจุดห้า เป็นไม้อ่าไซส์แม่พันธุ์เลยครับพี่ไม้มีหน่อให้หน่อแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูหน้าต้นแม่ก่อนดำแดงแบบนี้สวยๆครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายครับผมนี้เลยแค่ชื่อก็ใช่แล้วอ่ะดูหน่อดูหน่อมาครับพี่หน่อทั้งซ้ายและหน่อทั้งขวาครับพี่อ้อมเอวแม่เลยนี่เลยน้องมีหน่อแล้วสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าดำแดงเข้มๆสวยๆกิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่งามๆเลยจ้ะอ่ะต้นที่หนึ่งเนาะต้นนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง งามๆอีกสักต้นครับพี่ต้นนี้กิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทมาต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองมีหน่อแล้วเหมือนกันนะพี่นี่เจอจะหาหนอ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  อ่าสวยๆครับพี่กิจปราบศัตรูพ่าย สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้า เรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่ต้นนี้นี่เลยเขียวตัดแดงครับพี่สวยๆเรกาซี่สวยสว่างล้น ห้าจุดห้า ไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยฟอร์มด้านข้างใบดกแน่นมากเรกาซี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้าใหญ่ๆสวยๆแบบนี้แบบนี้เลยครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดนะพี่ใบตรงกลางเนาะนี่เลยจ้ะ เรกาซี่สองร้อยห้าสิบบาทเก้าแต้มครับพี่บอนสีสวยตับแมวครับพี่นี่เลยเขียวเหลืองแดงครับพี่มาสวยครบจบต้นนี้ครับพี่เก้าแต้ม บอนที่สวยที่สุดในตับแมวตับแมวอ่าบอนสีตับนี้น่าจะมีทั้งหมดแปดหรือเก้าต้นผมไม่แน่ใจแต่คือเก้าแต้มนี่คือ สวยสุดสำหรับผมแล้วครับพี่สามร้อยบาทสวยๆครับพี่นี่เลยพื้นเขียวตัดด่างเหลืองและด่างแดงเม็ดชมพูตัดอีกทีนะพี่เนาะเก้าแต้มสามร้อยบาทสวยๆใบนี้ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนะเพิ่งกลางใบใหม่ล่าสุดเพิ่งกลางใบนี้เลยครับพี่ สวยๆนี่เลยจ้าส่วนต้นนี้ นี่เลยครับพี่หงแดงครับพี่หงแดงสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะนานๆมาที ห้าจุดห้า นิ้วฟอร์มนี้ครับพี่จัดให้ใหญ่ๆเลยครับพี่จัดให้ใหญ่ๆเลยนี่ ห้าจุดห้า นิ้วหงแดง สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่งามๆใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยครับพี่นี่เลยอ่าหงแดงหงแดงนี้ต้องคู่กับอะไรนะพี่นะปีศาจแดงใช่ไหมเออหงแดงต้องคู่ปีศาจแดงปีศาจแดงเออไปแบบว่าอะไรนะชื่อแบบทีมฟุตบอลแล้วนะพี่นะไอ้หงแดงสวยๆนี่เลยจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทงามๆด่างแจ่มๆพี่ตอนโตสวยมากและตอนนี้ซับรุ่งโรจน์ซับรุ่งโรจน์ครับพี่สวยๆด่างชมพูสวยหวานเจี๊ยบสองร้อยบาทจ้า ห้าจุดห้า นิ้วล้นครับพี่ซับรุ่งโรจน์งาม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 และต้นนี้ครับพี่ด่างสวยโบ๊ะบะเม็ดแจ่มมากลูกไม้ด่างเม็ดแดงนี่เลยครับพี่พี่ดูเม็ด เออแดงทั่วแทบจะทั้งใบแล้วครับพี่นี่เลยสวยๆจะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างเม็ดแดงสามร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ล้นด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาอีกแล้วด่างสวยแล้วไม่ใช่ธรรมดาพี่ด่างสวยแต่โตไวที่ประเด็นนะลูกไม้ด่างเม็ดแดงสามร้อยฟอร์มสวยจัดครับพี่งามๆเลย ลูกไม้ใบกลมครับพี่ด่างสวยลูกไม้ของทางสวนลูกไม้บารมีบอนต้นนี้ฝากไว้ด้วยครับพี่จะมองกี่ทีกี่ทีก็ต้องตาโดนใจอ่ะน้องจะกลมๆแบบนี้แบบนี้นะครับพี่แล้วก็จะมีความด่างชมพูครับพี่และเหลืองกระจายด่างเหลืองตัดมาด้วยนะอ่ะอย่างใบนี้ครับพี่เนาะนี่เลยครับพี่เหลืองสวยฮาร์ปครึ่งเม็ดขาวครับพี่แทรกเข้ามาบ้าสวยซะเหลือเกินครับพี่อ่ะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่ใบด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ใบรองส่วนหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วครับพี่อ่ะลูกไม้ ลูกไม้บารมีบอนครับพี่ลูกไม้สวยฟอร์มประกวดต้นนี้ฝากไว้ด้วยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทใหญ่ๆล้นล้นด้านข้างครับพี่นี่เลยโอ้ถ้ายิ่งแบบว่าใส่ไม้ค้ำไปงานประกวดครับพี่นี่เลยรางวัลต้องมาบ้างเลยครับพี่ไม่หนึ่งสองสามก็ชมชมเชยชมเชย <laughs> ชมเชยเหรอว่าเหรอว่าเออไม่หนึ่งสองสามก็ก็ชมเชยครับพี่นี่เลยจ้ะห้าร้อยบาทลูกไม้ด่างบารมีบอนสวยฟอร์มประกวดฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ปิดท้ายด้วยด่างแดงใบกลมครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าสีธรรมราชครับพี่เป็นไม้ใบกลมด่างแดงสวยๆครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยใบกลมบักแดงสวยครับพี่แป้แดงสวยตัดเนาะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งครับพี่สีธรรมราชสีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งครับพี่นะเล้งก่อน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 นี่เลยสวยๆจะสวยกว่าต้นที่สองไหมแต่ผมว่าสวยเสมอกันแฮะสวยไม่แพ้กันครับพี่ต้นนี้เลยสีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยแดงสวยจัดครับพี่หลอดใหม่อ่ะหลอดใหม่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขยับนี่เลยครับพี่หลอดใหม่มาเลยครับพี่สีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่กลมตัดแดงสวยๆเลยจ้ะต้นนี้อ่ะสนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางกลางกิ้งนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนนะครับพี่ๆเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ